ถือว่าได้เยอะนะครับ ร้อยกว่าหัวได้อยู่ เกือบร้อยร้อยกว่าๆเลย เสร็จงานห้าโมงพอดี รอกาวแห้งเทส กดยัง
คนเราคือบ่ขึ้นขึ้นแล้วบ่นี่
เออ ขึ้นแล้วนี่ไงตัวเลข
มองบ่เห็นว่าค่อย
อ่าถ่ายเห็นถนนด้วย หันหน้าด้วย บรรยายด้วยดิบอกว่าวันนี้เรามาส่งของครับผม เดี๋ยวไปดูหน้างาน
เออ ตายแล้วมั้ง
เรียบร้อย เรียบร้อยดี นี่เจ้าของนะป้าแตง ตัวที่สอง
เนี่ยบ่ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อ
เสร็จงานห้าโมงพอดี รอกาวแห้งเทส เทสเครื่อง ทางดูดก็สิบสองเมตรประมาณ ลงประมาณนี้เดี๋ยวมีต่ออีกนะเพราะว่าเผื่อน้ำแห้ง ดูดสี่ เรียบร้อยนะ ต่อพร้อมจำทางส่งแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูสปริงเกอร์มันจะแรงแค่ไหนจะได้เท่าไหร่ โอ้ท่อแตกป่ะนะ ท่อแตกป่ะคือกระจายอันนี้ก็แตก อันนี้จะเปิดจักจักฟังฟังเดียวบ่
สองเลย
สองเลย เป็นได้แห้งก็เก่าหรือซ้ำเก่า
ก็
สูสีเนาะ
คือสีทำบอสรุดบนบ่แตกมันเลยก็ น่าสิแห้งกว่าเก่าอยู่
อ่า แต่ว่าข่อยอยากให้ป้องกันทางดูดน่ะแหละหาเข่งมาใส่ตะไคร่เขียวเจ้ามีอยู่ ยัดหัวดูดลงในเข่ง แล้วก็ตะไคร่เขียวห่อเข่งไว้
ข้างนอก
ครับแมน กันเศษไม้เศษบางเทื่อหอย แตกรุดบ่หรือแตก อันนี้ขึ้นเนินนะนุ่น ฟังหุ่นก็คือสีดขึ้นต้นทุเรียน <laughs> ประมาณจักประมาณจักหัวเนี่ย
สี่สี่สี่ แปดสิบเก้าสิบเลย
เก้าสิบกว่าหัวเนาะ สุดปุ่นพอดีเนาะ เก้าสิบกว่าหัว เกือบร้อย ไปเร่งขึ้นอีกมันก็มันก็แห้งอีกกันละ ต่อสองนิ้วนี่เนาะ ถือว่าได้เยอะนะครับ ร้อยกว่าหัวได้อยู่ เกือบเกือบร้อยร้อยกว่าอะไร นู่นหลุดเยอะเลย ฮะ เออเราเร่งเครื่องมั้งนะ มันแห้งไรทอหลุดเบิดเลยนี่ ตีกระจายดีนะข้างบนโอ้โหไม่อยากเดินขึ้นสุดเลยนะประมาณที่ประมาณสิบสิบไร่ได้เลย โอ้ฉีดแรงมาก รอบวง เราเร่งแห้งโพดประจักนี่ มันมาแพร่แถวนี้นะ กันเป็นไปได้นะ เดินทอคู่เด้อเกินนั้นท่อแตกท่อหลุดหมดเลยนู่น ข้างบนนู่น เน้นสองนิ้วได้ร้อยกว่าหัวนี่ถือว่าโอเคนะ ได้เยอะ เป็นเร่งแรงเกินนะโชค เร่งแรงเกินเมื่อกี้ท่อหลุดแตกหมดเลย <laughs> หลุดหมดเลย คือท่อมันรับน้ำไม่ได้นะ ปั๊มสองใบพัด เช็ควาล์วกันน้ำย้อนนะ เร่งแรงเยอะเกินเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ เรียบร้อยออกสองข้างแล้วนะ คือเช็ควาล์วผมใส่ตัวนี้เอาเพราะว่าฝั่งโน้นเดินท่อเมนตัดอย่างนี้ฝั่งนี้ปุ๊บ เดินท่อเมนตัดอย่างนี้ถนนอยู่กลาง สองข้างเปิดพร้อมกัน อันนี้เป็นปั๊มเดิมที่เขา ถือถือว่าแรงกว่าเดิมนะพี่เขาบอก ไปกลับบ้านได้